สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน มายามมืดยามค่ำมาแล้วจ้า ISUZU All New D-Max ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะคะ ตัว แซด ดี ดี ไอ VGS ค่ะ เป็นตัว Highlander ตัวสูงนะคะพี่ๆ สีบรอนซ์เงินสวยๆจ้าภาษีปีหกแปดนะคะ เดือนเดือนหกค่ะ เดือนมิถุนายนหกแปดค่ะ ภาษี รถสวยๆภาษีบ่ขาดเด้อจ้าข้างหลังมีกล่องด้วยนะคะ มีกล้องหลัง แซด ดี ดี ไอ วี จี เอส มีกล้องหลังถอยหลัง แม็กไลเนอร์ ขออภัยค่ะ มียางรองพื้น ข้างล่าง ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยค่ะ สีมีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะคะ มีรอยขีดข่วนอยู่ด้วยค่ะภายใน ภายในเป็น เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ สะอาดสะอ้าน ข้างหลัง อันนี้เป็นพรมนะคะ เป็นพรมพื้นรถเลยนะคะ หนูเอาที่รองออกไปไว้ข้างหลังเมื่อกี้ ข้างบนก็สะอาดนะจ๊ะ เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันนะคะ เป็นมีกล่องหลัง มีบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ฟังหมอลำได้เลยค่ะ เกียร์ธรรมดาจ้า เกียร์ธรรมดา เบาะผ้าบ่ขาด มีเอกสารพร้อมโอน รถถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะคะ โอนได้ สีดำจ้ะ รถหน้าหลังเดิมๆเด้อค่ะ รถบ้านค่ะพี่ๆมันก็สิมีรอยสะเก็ดหินแหน่เด้อค่ะก็บ่แม่นว่างามเลิศเลอบ่ซื่อเดี๋ยวก็สิว่าตัวกันอีก เอ่อ ภาษีจ้ะหกแปดจ้ะ เดี๋ยวดูภายในจากฝั่งผู้โดยสารนะคะ สีดำแบบนี้ค่ะ คอนโซลจ้า เบิ่งมองได้อีก ห้องเครื่อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งห้องเครื่องด้วยค่ะ ตอนนี้สตาร์ทอยู่ ดังแถดๆอยู่นี่ สีสีสี ย่างสาๆก่อน สีระยะไกลด้วยค่ะ ไฟหุงด้วยจ้ะ อันนี้ อันนี้ทางถ่าย ไปเปิดไฟไว้ทำไมล่ะพ่อใหญ่ ปิดก่อน ปิดไฟจังว่าเหลื่อมสะท้อนแสง ปีสองพันสิบสองนะจ๊ะพี่พี่ อึส อ้าว ยังมีเกียร์ถุงอยู่เลย อันนี้รถจอด เปิดประตูอยู่ แผ่นเพจค่ะ ข้ามให้แน่
ผมก็เลยว่าจะบอกพี่ว่าหรือพี่จะเอาไปโอนเองที่ยโสอะครับ
อันนี้เป็นห้องเครื่องนะคะ ถ้าเราปิดไฟได้ไหม
แล้วก็มีรถที่เกมมีอะไรพร้อมอยู่แล้ว
ถ้าเราปิดไฟเด้อ
รถโอนได้ตัวนี้เป็นตัวท็อป
เครื่องปิดไฟ เราก็ไปเบิ่งของเครื่องนะคะ มันอยากมืดแน่เหรอเด้อจ้ะ เพราะว่าหนูมาค่ำ อันนี้เป็น ฝากระโปรง
เป็นตัวโล
ฝากระโปรง โอ้ยบ่โฟกัส ฝั่งขวาจ้ะ ข้างจ้ะ รถเราสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ
กับพี่เอา
อันนี้เครื่องยนต์จากฝั่งทางซ้ายเด้อค่ะ เครื่องยนต์จากฝั่งข้างหน้า เครื่องนิ่มๆเลยค่ะพี่ๆครับม่วน หนูลองขับมาแล้วจ้า ข้างบน ไฟก็สะท้อนแสงใสเหลือเกิน มีพี่พี่ เอฟ ซี บอกว่าหายไปไสคือบ่เห็นรีวิวรถเพิ่นว่า หนูบ่มีรถค่ะ หนูก็เลยบ่ได้รีวิวหลายมื้อเติบ เพิ่งมีเข้ามาใหม่มื้อนี้ค่ะ รถโอนได้แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอนบ่ได้ เดี๋ยวไปรับคืนฮอดบ้านเลยค่ะ โอนได้แท้แน่นอน ดับเครื่องกันเด้ออยากไร อ่าเดี๋ยวหนูสตาร์ทให้ฟังนะคะ เดี๋ยวหนูลองสตาร์ท สตาร์ทติดจวดจัด
ถ้าโอนไม่ได้ผมซื้อผมไม่เคยมีตาม ถ้าโอนไม่ได้
มีเหล่มมีหยังพร้อมค่ะรถถูกกฎหมายหนูขายมาหลายคันแล้วค่ะ ขายถูกต้องอีหลีแน่แท้แน่นอนบ่มี
เข้าใจพี่เข้าใจแต่ว่า
การขี้ตั๋วขี้โกงกัน
แต่ รถผมซื้อมา เป็นรถบ้านคนโตคือรถผมจะเอาไป
มีกล่องพร้อมด้วยจ้ะ โอ้ยเบิดคำสิเว้าแล้วจักสิเว้าหยัง ผุนผู้หนึ่งกำลังรีวิวคือกัน รถอยู่กรุงเทพมหานครเด้อจ้ะ รถคันนี้จอดอยู่กรุงเทพมหานคร พี่ๆท่านไหนสนใจก็มาแวะมารับชมรถทดลองขับได้นะคะ อยู่ซอยวิภาวดีรังสิตหกสิบค่ะ เขตหลักสี่ค่ะพี่ๆ ถ้ามาจากต่างจังหวัดนะคะ มันจะอยู่ ถ้าว่าใกล้บขสก็หมอชิดนะคะ ถ้าใกล้สนามบินดอนเมืองตรงไหนก็สนามบินดอนเมืองนะคะ หรือว่าอยากให้ขับไปส่งก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าหนูรบกวนขอ มัดจำหนูแหน่จักหน่อย เพราะว่าหนูก็จะได้ขับไปให้ฮอดบ้าน บ่ตั๋วบ่ต้มค่ะ ขายอีหลีขายจริงขายจัง วางวันปีใหม่ก็ขับไปให้พี่ที่อำเภอขุนหาญ ขับเข้าดาวไปเลยค่ะ วางวันปีใหม่น่ะ พี่เราซื้อรถนำหนู เรามาจำเราก็บอกว่าบ่มีเวลาขึ้นมา หนูก็ขับไปส่งถึงบ้านเลยค่ะ พี่ๆท่านไหนหาตัว All New ตัวสูงอยู่ แนะนำคันนี้เลยจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้มันมืดแล้วหนูขอขอบคุณพี่ๆที่รับชม พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง <laughs> คอมเมนต์ด่าดูได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวอ๋อลืมบอกเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า เก้า จักได้ยินบ่ดอกไม้กะ เสียบไมค์บ่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เสียบ power bank อยู่ ถ้าพี่ๆสนใจก็โทรเข้ามาก่อนได้ค่ะ แอดไลน์ก็ได้ค่ะ เบอร์เมื่อกี้ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า เก้า เอาคือบ่ได้บอกราคา ขายรถจั่งใดบ่บอกราคา ราคาเดี๋ยวหนูแขวนไว้หน้า หน้าปกเลยเด้อจ้ะ ขอบพระคุณค่ะพี่ๆ ผิดพลาดประการใดหนูขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ